ครีมจิ
You are, oh yeah, second back here now.
Okay.
It's good.
โอเค
Yeah, it's good. Oh,
ช้อนแบบว่าโอ๊ย
what I do with this?
เออสำหรับตักไง ก็นานแล้วนะคะที่เราไม่ค่อยได้ทำอะไรกินกันนะคะ ก็อะไรมันก็เล็กเนาะ มันก็อีกอย่างป้าเพชซี่ก็ไปนู่นไปนี่ด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้บ้านก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องไปดูนู่นดูนี่เก็บทรงเก็บสีอะไรนะคะ เดี๋ยวก็วันนี้เราก็มาเมนูง่าย ๆนะคะ ก็ ยำยำหมูสับ โคนคะน้านะคะ หม้อไฟนะคะ มาทั้งหม้อเลยนะคะ แล้วก็ไฟก็คือเตาแก๊สนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราสองคนต้องขออนุญาตกินก่อนนะคะ มากินไปด้วยกันค่ะ มีกิมจิด้วยค่ะ ซื้อมาจากร้านอุบล อุบง โอบง
Oh bon.
โอบงนะคะ นี่ค่ะ
Mm.
กิมจิของเขานะคะ อุ้ย คิดคีบอะไรสั้นกระเด็นเลย ถูด้วยนะยะ นี่ค่ะเส้น มันเป็นยำยำ แบบเส้นใหญ่ค่ะ แต่ก่อนมันจะไม่เส้นใหญ่แบบนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้ก็ทำเหมือนเส้นใหญ่เหมือนของเกาหลีเลยอะยำยำหมูสับอะค่ะ เห็นเขาแบบว่าเป็นแพ็ค เฮ้ย มันนั่นดี เอาน้ำเพิ่มไหมลุงคิด
Mm-hmm. Yeah.
มอซุปใช่ไหม
More water.
เออ อ่ะ ก็เปิดไฟ จะเติมน้ำต้องเปิดไฟนะคะ
Mm.
คือ เส้นมันก็ยัง
Tastes good.
แต่ลุงคิดบอกว่ารสชาติโอเค
Tastes good.
คือเราไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะคะ ก็แค่ใส่ซีอิ๊วขาว ถ้าใครกินเค็มนะคะ เราจะใส่น้ำปลาก็ได้
Make the noodle more swimming.
Yes คิดชอบให้มีน้ำเยอะๆค่ะ เออ ก็พอดีเส้นมันใหญ่ค่ะ เพราะเส้นมันใหญ่มันก็เลยแบบว่า มันก็เลยแบบสุกยากหน่อยนะคะ นี่ถ้าไม่นัวก็กินกับกิมจิเนี่ย เห็นไหม เกาหลีเขากินกันอะ แต่เขากินเค็มเก่งนะ เพราะว่าเฉพาะเครื่องอันนี้ค่ะ เขาก็มีเครื่องปรุงแล้ว ทีนี้ไอ้กิมจิมันก็จะทำให้แบบว่า ไม่จืดไง เปรี้ยวเหรอ อร่อยอะ กิมจินี่อร่อยนะ
Mm. Ooh, not my side.
ใช่ มันมีต้นหอมไง มันก็เลยกลิ่นฉุน
Okay. Mm.
มันเดือดเร็วค่ะ มันเป็นแก๊ส
Mm. That's good.
เป็นไง จืดไหม
That's good. No.
กินกับกิมจิ
Mm.
หม้อไฟจริงๆ ก็ต้องกินแบบนี้
I make the soundtrack.
ก็เห็นแล้วนะคะที่ เราไปหลังจากเขาเก็บสีเสร็จนะคะ เห็นไหมอีตรงข้างๆบ้านเรานะคะ เขาก็เก็บสีเรียบร้อยแล้ว มันก็จะดูบ้านเหมือนแบบว่า เด่นขึ้นมา thank you อุ๊ยเส้นใหญ่จริงๆนะคะ ยำยำอ่ะ รุ่นใหม่ของเขาอะ
Mm-hmm.
เนาะมอบิ๊ก
Yeah.
เหมือนเขาทำเส้นหนา
Next time you make เส้นใหญ่ I see เส้นใหญ่
เส้นใหญ่ในตู้เย็น
In the fridge, yeah. Okay.
จะทำราดหน้าตั้งนานแล้วค่ะ ไม่ได้ทำสักที
Mm. Soup is good.
มันหอม
Mm.
ยำยำเนี่ย หมูสับอ่ะเขาจะหอมน้ำซุป เอานี้ไหม
Oh,
ใหญ่ดี
no, huh? Hot. Ui.
ต้องเอาอันนี้ มันจะได้ไม่ฮอตอีคอนเป็นวูด มันเป็นไม้
Oh, it's fine.
โอเค
Oh. Concert outside.
ไม่รู้น้องเขาเป็นอะไรค่ะ ร้องทุกวันเลย ตัวเล็กลูกบ้านนี้ค่ะ โรงเรียนปิดค่ะ ยังไม่เปิดกันเลย
You think this boy goes to school already?
เล่นกันแล้วเขาก็ตีกันค่ะ เขามี ลูกชาย3คนทั้ง3คนเลยนะคะลูกชายหมดเลย
Cry all day.
ร้องทั้งวัน สามหนุ่มสามมุม
Short. Sometimes you cry for 1 hour.
ที่บอก ร้องน้อย ปกติจะร้องเป็นชั่วโมง
Mm-hmm.
ไม่ออเดิร์ฟหรือเปล่า <laughs> ก็อาจจะแค่เปล่งเสียงออเดิร์ฟ กัน
Okay, let's wait 5 minutes.
หมูสับอ่ะ
Mm-hmm. ใส่ไปเลย ไม่จาน Mm. Mm-hmm.
ต้องตักเอา
Nice.
คะน้าก็ต้นใหญ่ๆป้าเก็บไว้2ต้นเนี่ย ดูอะ ไว้ทำราดหน้าคะน้ากรอบ
Okay. Thank you.
ซุป
Mm. Okay. Mm-hmm.
ที่มันเล็กค่ะ มันก็เลยแบบ แค่ตรงเนี้ย เห็นไหม
Mm.
เอา water
Cut.
ทำไม
It's fucking two.
โอ เค
Have no taste. <laughs>
เอาพริกป่นไหมลุงคิด
Yeah.
ถ้าเราเติมน้ำนี่ถ้าไม่นัวก็ปรุงเพิ่มนะคะ พอดีป้าเพชรซี่กินกับกิมจินะคะ มันก็เลย อ่ะพริกป่น
Mm-hmm.
มันก็เลย โอเค อ้าวช้อนฉันมั่วไปหมดละ
That's
อ๋อเอาตรงนี้ตรงนี้ โอเค
all right. Okay.
อือฮึ อืม
Mm. So long time you make your last eating clip.
ใช่
Huh?
นานมากเลยเนาะเกือบเดือนเลยมั้ง
Mm-hmm.
ไม่ได้ทำอันนี้ก็ทำง่ายๆค่ะ เพราะว่า มันตามพื้นที่เนาะ
But don't worry. In the new house, we'll make a lot.
ใช่ค่ะ เดี๋ยวบ้านใหม่เราก็คงจะกลับสู่โหมดปกติค่ะ นัด ร้านผ้าม่าน วีจะไปลุกเผา
Mm-hmm.
นัดเข้าไว้ เป็นคนเหมือนในหมู่บ้านป้าเบซี่แหละค่ะ แต่ว่า เขามาทำร้านขายผ้าม่าน ติดตั้งด้วย ในตัวเมืองอุบล เรานัดเขา ว่าจะไปดู เราไม่รู้ว่า เราก็ไม่รับปากนะว่า เราจะเอาร้านเขาไหม ต้องไปดูผ้าม่านก่อน แล้วก็ไปคุยกับเขาก่อนว่ายังไง แล้วก็ไม่เคยไปร้านเขาสักทีค่ะ เขาก็โทรถามป้าแต่ป้ากับลุงคิดอยู่เชียงใหม่ เขาบอกว่าเขารับติดตั้งอ่ะ เขารับติดตั้งผ้าม่านในบ้าน ช่วงนี้บริษัทก็ใกล้จะเสร็จจากบ้านเราแล้วล่ะค่ะ ว่าน่าจะ เหลือมาเก็บ สีบันไดนะคะ สีบันได แล้วก็คงให้แม่บ้านมา ทำความสะอาด นี่เราก็ เริ่ม ไปดูเฟอร์นิเจอร์ เข้าบ้าน ก็จะทยอยซื้อเนาะ นี่ก็สตาร์ทเฟอร์นิเจอร์
Yeah. Start furniture, start move the first boxes or the first.
ใช่ เริ่มย้ายอะไรเป็นบางอย่างเพราะว่าเราบอกเจ้าของบ้านหลังนี้ว่าเราจะอยู่ถึงสิ้นเดือนกุมภา
Mm-hmm. Mm-hmm.
ก่อนส่งบ้านเราก็คงจะให้ใครให้ น้าหรือว่าอาจจะให้แม่บ้านที่ในเมืองอุบลเลยมาทำความสะอาดคืนบ้านให้เขา เคลียร์หมด บ้านมันชั้นเดียวค่ะ มันที่ไม่กว้างด้วย จะได้มีห้องส่วนตัวโซดาก็นอนง่อยอะค่ะ นางไม่มีที่ให้นางวิ่งเลยค่ะ เนาะ This in house no area for soda นางวิ่งไม่ได้ค่ะ มันไม่มี area ให้นางเลย เพราะว่าข้างหลังก็แคบ ผนังแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย หมามันวิ่ง เวลามันวิ่งมันต้องการที่กว้างๆ สงสารเนี่ยนางก็นอนง่อยอยู่ตรง
It's boring. There's no people around.
ใช่ดูแกเบื่อ ดู
Uh,
เบื่อ ที่เชียงใหม่นางน้องชอบอยู่ข้างนอก แต่
mm.
มาอยู่ที่นี่นางชอบอยู่ในบ้าน เพราะว่าข้างนอกมันเหมือน เห็นไหมคะบางทีป้าไปซี่ไปทำก็ต้องไปทำเอาเตาไปทำหน้าบ้าน เพราะว่าในครัวมันก็เฉพาะ oven อะไรอย่างเงี้ย ที่หั่นผักอะไรเราก็ไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็น sink เลยอ่ะ เป็น sink แล้วก็มีที่นิดนึงแล้วก็เอาตั้งอ่ะตู้อบ มันก็เต็มแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบ สงสารนางค่ะ เขาเคยอยู่ที่กว้างๆเนาะโซดา
She missed the action.
ใช่โซดาเป็นหมาที่ชอบกว้างๆเขาตัวใหญ่เหมือนคิดนะคะ
Mm.
เขาตัวใหญ่เขาชอบที่กว้างๆ
Say again.
โซดา big size same อยู่
I just want you to confirm.
คิดว่าสิ้นเดือนนี้เขาน่าจะ มอบบ้านให้เราได้นะคะ บริษัท ส่วนแฟนทางบ้านที่ถามมาว่า รั้วบ้าน จะทำไหมป้าพิซี่เคยทำคลิปบอกไปแล้วนะคะ ว่าเราทำนะคะ แต่ทีนี้เราอยากจะทำตอนที่เราไปอยู่แล้ว เราจะได้ถ่ายให้ดูเพราะว่า เวลา เราทำตรงเนี้ย ปัจจุบันเนี้ยมันไม่ค่อยสะดวกนะคะ บางทีช่างเขาไปเก็บอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ถ่ายรายละเอียดเยอะนะคะ เราไปเฉพาะเวลาบริษัทบอกเราว่าจะมีช่างตรงนี้ตรงนี้เข้า บางทีพวกรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ค่อยได้ นั่นกับเขานะคะนานๆเราถึงจะเจอกับช่างเห็นไหมคะ ส่วนใหญ่เราก็จะไปรีวิวเวลาช่างไม่อยู่ บางทีนอกจากบริษัทจะไลน์มาบอกเราว่าช่างนี่เข้าช่างคนนี้เข้าอย่างเงี้ยเราถึงจะรู้นะคะ รั้วบ้านเราจะทำตอนที่เราย้ายไปแล้วนะคะ โอ้ย เหมือนเส้นมาม่าเกาหลีเลยนะคะเนี่ย
Mm.
ยำยำใหม่ เวอร์ชั่นใหม่ของเขาเนี่ยค่ะ เห็นแล้วเฮ้ยซื้อมาลองดีกว่าเฮ้ยแล้วอร่อยด้วยค่ะน้ำซุปเขาแบบว่าเหมือนเข้มข้นขึ้น น้ำมันเจียวเขาแบบคือยำยำหมูสับนี่น้องแต่เด็กๆอ่ะที่เราชอบกินกันเพราะว่าน้ำมันเจียว เขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย ยำยำ หมูสับทรงเครื่องเขาเนี่ย ยี่ห้อไหนมาก็ตีเขาไม่ลงตีอ่ะนี่เขาไม่ลงนะคะยำยำเนี่ยถ้าพูดถึงถ้ารสหมูสับนะคะ ต้องยำยำค่ะ เมื่อก่อนมันโฆษณาเนาะตอนป้าเด็กๆอ่ะคือเราไม่มีทีวีหรอกเราเห็นบ้านข้างๆก็มีทีวีขาวดำ ถ้าได้ยินเสียงเนี่ยเวลาเขาโฆษณาก็จะป๊อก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 ก็จะสับนะคะก็จะมีเสียงสับโฆษณาเขารุ่นแรกๆอ่ะ รุ่นป้าเพรชชี่ยังเป็นเด็กอยู่อะค่ะ ป๊อกป๊อกป๊อกแล้วก็จะมาผัดอย่างที่ป้าทำนะคะผัดก่อน ผัดแล้วก็ถึงจะเติมน้ำซุปมันจะอร่อยนะคะนั่นคือสูตรของเขาบางทีเขาก็จะผัดหมูแล้วก็เอาหมูมาโปะหน้าก็คือ เทน้ำร้อนใส่ถ้วย หมูต้องผัดก่อนนะคะกับกระเทียม สูตรที่จะทำให้อร่อยนะคะ ป้าเพรชชี่ผัดในหม้อที่เราจะต้มเลยนะคะ มันจะหอมค่ะ มันจะหอมมากผัดใส่กระเทียมนะคะแล้วมันก็จะไปเพิ่ม เวลาเราใส่น้ำมันเจียวของเขาเข้าไปมันก็จะเด้งรสมันจะเด้งมากลองทำดูนะคะแบบนี้จะอร่อยมาก ทำให้แบบว่าจากของราคา5 บาท6 บาทนะคะทำให้ดูดี ดูน่ากินขึ้นได้อย่างเงี้ยค่ะก็แค่ใส่หมูสับกับกระเทียมแล้วก็น้ำซุปผักตามชอบ Noodle start
Mm-hmm.
กินตอนแรก เหมือนมาม่ามันยังไม่แบบว่า ไม่เข้าน้ำเข้าเนื้อ แต่พอมาตอนนี้แบบ มันเริ่มนุ่มแล้วอะ มันจะต้มนานกว่าปกตินะคะเพราะว่าเส้นมันใหญ่เหมือนมาม่าเกาหลี รั้วของเรานะคะ ไม่แน่ใจว่าบ้านป้าเพชรซี่เนี่ย ต้องไปขออบต.ก่อนทำรั้วหรือเปล่า คิดว่าน่าจะไปขออบต.ก่อนทำรั้วนะคะ ขออนุญาตก่อสร้าง เพราะมันติดถนนเนาะ
Take out the fire a little bit.
ปิดเหรอ
Not big, but too hot.
มันก็ปิดไปแล้วอะ
Really? Oh. Oh yeah.
ปิดไปแล้ว ปิดไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละเส้น แต่อร่อยเนาะ
Mm. I like it.
You know, if it have no, if there is noodles, I always like it. Yes.
พี่จะชอบกินพวกเมนูเส้นอะ
Yes.
มากมากกว่าเมนูข้าว
True.
เนาะ
Yeah.
You like noodle more light.
Yeah. Much more.
ชอบมากกว่า
And you?
อืม อะไรมอส้มตำ
<laughs> That's not the question.
อร่อยเนาะ
Really good.
อืม
So simple but so tasty.
อืม ง่าย ถูก ง่ายถูกแต่อร่อยค่ะ
What nai?
ง่ายก็คือ simple
Oh, and ถูก
ถูกก็คือ cheap
I am simple.
อยู่เมืองไทยกี่ปีแล้ว How long you stay <laughs> ง่าย
But อร่อย
simple and cheap but อร่อย
Okay. Okay. <laughs>
แต่ลุงคิดว่าอยู่กี่ปีแล้วไม่รู้จักคำว่าง่าย อันถูก
ถูก
You know ถูก
I hear before.
อืม
But I don't know what is ง่าย
<laughs> ไม่ใช่ง่ายง่าย
Not ง่าย ง่าย
งองูอะ
No, no, no. No, no.
งองู
Yeah, then you have to say ง่าย
เนี่ยง่ายไง
That's what I say. I say ง่าย
ก็บอกว่าง่าย ถูกแต่อร่อย
Just say simple. Or ไม่ยาก
ใช่ ไม่ยากก็คือง่าย
Not difficult.
Same.
Yeah, same. But why you cannot say ไม่ยาก
Because I like to say short ชอบพูดสั้นๆไง ไม่ชอบ say ไม่ยากอือฮะไม่ถูก
ไม่ยากไม่แพง
ไม่ยากไม่แพงอร่อย <laughs> I want to say ง่ายถูกอร่อยไง I like to short ไง
Ah, okay.
ไม่ say again say ไม่ไม่อะไรนะ
ไม่ยากไม่แพง
But
แต่อร่อย
อืม
Mhm.
<laughs> เย้ เอากิมจิไป
Oh,
<laughs> โบนัส
Spiky cabbage, that kimchi.
พี่ไม่ชอบกิมจินะ คะ
No, no. I
แกชอบซอสไอ้สี แดงๆ โกจูจัง
can never live in Korea. No, no, no.
แต่แกไม่ชอบกิมจิเลย แกบอกกลิ่นมันตุ่ๆไงแล้วเพราะว่าเขาใส่ใบต้นหอมหรือว่า ไอ้อะไรนะ ยอดที่เขาชอบใส่อ่ะ ใบกุ้ยช่าย บางทีก็ทำใส่ใบกุ้ยช่ายมันกลิ่นทีนี้พอเวลามันหมักมันฉุนไงพี่ก็เลยไม่ชอบ ไอ้ผักฉุนๆคิดไม่ค่อยชอบค่ะ สตอ มาต้นหอมโอเคใช่ไหม
Mm.
ต้นหอมสดโอเค
Yeah, okay.
ต้นหอมสดโอเค หมูกินเยอะๆเขายังว่าหมูแพงอยู่ Eat a lot นะ หมูสเปนจิบอันนี้ไฮโซฟู้ดนะ
Mm.
มีหมูอ่ะ
Mm.
กินเยอะๆจ้ะ
Okay.
จะได้บวมจะได้อืดกว่าเดิม
Okay, enough, enough. You take for you. Wow.
พอพูดแบบนี้มึงกินไม่ลง จะได้บวมจะได้อืด นี่คือคำอวยพร จะกินเยอะๆจ้ะ I say eat a lot นะ จะได้ more big more now
What's so funny? I'm so nice today. Second time you insult me today.
No anything you talk talk from love.
Okay, close video quickly. Huh?
เหรอนี่วันอปาคามัน ตุ้ง
I show you my love.
โอ้ยสำลักเลย โอเคลุงคริสปิดคลิป ไอ้คุกแล้วอยู่ต้องปิดคลิป ให้ลุงคริสปิดคลิปนะฮะ
Okay. Oh, long time I not do that.
ใช่
ต้นนี้นะครับ มีเมนูไม่ยากไม่แพงแต่อร่อยอ่าฮะมีมาม่า
ว้าว หมูสับป๊อกป๊อก
หมูสับปอกปอก I want to say in soup,
อ๋อโอเค
in ต้ม
ต้มไง
Yeah, in the soup.
water
มี
with water
มี people very lovely today and <laughs> me kimchi.
อือฮึ
Okay, and see you in the next clip.
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
Bye bye.
บ๊ายบายค่ะ
Thank you for watching.
โอเค
Mm-hmm.
เนี่ยนะ you wait for close คลิปใช่ไหม โอเคโอเค
You do here.
ไม่
Take head down and uppercut.
You know what I want to do for you.
<laughs>
I know.
Ah,
You yeah.
nipple squeeze. Stop. Ooh.
<laughs>